ครับสวัสดีครับมื้อนี้วันที่หนึ่งนะครับนะวันอาทิตย์วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่าเปิดคอกง้อพ่อว่านอีกครับมื้อนี้ เที่ยงนี้ครับผมหมานอีกแล้วครับแม่ลูกเนาะ ไปจังหวัดสุรินทร์คือเก่าครับผม ไปจังหวัดสุรินทร์คือเก่าครับ อำเภอสังขะครับผม อ่าจัดส่งโดย รถส่งบ่าวยันครับผมกับบ่าวเยี่ยมเนาะ ล่างไปน้ำกันมื้อนี้ อ่าขึ้นคอกขึ้นรถเรียบร้อยครับผมเตรียมตัวออกเดินทางรอรับครับผมเจ้าของใหม่รอรับเนาะ บ่นานเกินรอครับผมอ่ะคอกงัวพ่อว่าน จัดส่งโดยบ่าวยันคือเก่าครับจวดครับ เดินทางปลอดภัยมันๆ อ่าเดี๋ยวไปพ้อกันตอนลงนะครับนะ โอเค ครับผม อ่ามาฮอดแล้วครับ ปลายทางจังหวัดสุรินทร์นะครับผมคอกงัวพ่อว่านนะสองแม่ลูกครับผม อ่าจัดส่งโดยทีมงานบ่าวยันคือเก่าครับมาถึงคอกเรียบร้อยครับผม เขาคอกแล้วง่ายปัญญังครับ
โต้นั่นนี่ประมาณสองว่ะ
สองแม่ลูกตอนนี้แม่เพิ่นกะนะพอดีเลยมี มีน้ำเมือกออกมาขึ้นแล้วขึ้นแล้วหมออีหลีนี่โอ้
บ้าเลย
หมออีหลีนี่พร้อมสิเพิ่มพูนกำไรให้เจ้าของเพิ่นแล้ว
นะ
คุณแม่ คุณแม่น้อยเฮาคุณแม่น้อยเฮานะครับคุณแม่น้อยเฮาอ่าเจ้าของ
ถือใจคัก
เจ้าของคนใหม่ถูกใจคักนะอ่าเนี่ยครับคุณพ่อนะครับกำลังเงียนเบิ่งบังไฟอยู่นะเบิ่งที่ละครับมาถึงจังหวะบังไฟ บังไฟกำลังขึ้นพอดีเฮ้ยถามวังล่องหน้าผากได้นี่ระวังหน้าผากได้นี่ <laughs> ว่าแต่แน่เงียนเบิ่งอยู่แต่ว่ามันล่วงว่าใส่หน้าผากเจ้าของตอนใดบ่ฮู้จักได้นี่ <laughs> อันตรายกันอ่าอ่าแล้วแต่ดวงดอกเลขบ่ถือไอ้ถือใจกันแล้วกันเนาะครับมื้อนี้เนาะ
ถือใจเอา
เออเอาว่ากันไปครับ อ่า ไม่ถูกหวยไม่เป็นไรขอให้ถูกใจเธอก็พอ
ก็ ขอขอเบอร์โทรเบอร์โทรโอนมาอยู่นี่แปดพันนะอยู่สดอยู่สี่พัน
<laughs> ครับ ครับ เอาละถึงปลอดภัยเรียบร้อยอ่ะงัวหน่อย
โอนมาแปดพัน
สองโต สามโต
ขอก็เลือกพิษขอก็ครับ
รวมเบิดสินสี่โตอ่าโอ้ดีหลายดีหลาย พุ่นพุ่นอยู่พุ่นก็มีหมูพุ่นอีกนอนสบายอิ่มกินยาพุ่นโตใหญ่โตงามขนาดนะครับงัวเข่าพอพุ่น งัวงามสองโตเลย สุดยอดสุดยอด คอกอะ เฮ็ดอย่างดีครับแต่ เปิดประทุนนะเปิดประทุน <laughs> คอกเปิดประทุนนะครับ <laughs> หลังคาเอาไว้ซะก่อน <laughs> กองเฟื่องกองหญ้ากับเพียบพร้อมทุกอย่างครับผมโอ้ย จังได้กะขอให้เพิ่มพูนกำไรให้คุณแม่ต่อไปนะครับนะของงัวพ่อว่านเนาะ
อ๋อ
ครับผมมีหยังกะ กดไลค์กดแชร์กันคือเก่าครับเบิ่งคลิปติดตามคลิปไปเรื่อยๆขั้นตัวใดถูกอกถูกใจกะอ่า
โอ้ยเขาถือส่ง
สั่งได้ครับผม
รักเขา
ติดต่อกิ่งกลางมาได้นะครับในเพจบ่าวตึงปทุมราชของเฮานะครับ อ่า ทีมงานตึงปทุมราชของงัวพ่อว่านนะครับ ครับผม ครับอ่าถูกใจของไผหรือจังใดกะบ่ว่ากันเนาะครับ แต่ว่าทางนี้ ยินดีเต็มที่นะครับผม <laughs> จัดส่งเต็มที่ครับโอเคครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตอนนี้เนาะครับเนาะ ทีมงานบ่าวยันก็สิได้เดินทางกลับแหละอ่ายินดีที่ได้รับใช้คุณแม่คุณคุณแม่คุณพ่อนะครับนะอ่าครับผมหวังว่าโอกาสหน้าก็สิได้รับใช้กันใหม่อีกต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีเช้าตัววันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมครับมื้อนี้ตรงกับวันเสาร์เนาะครับเนาะ บรรยากาศดีๆอ่ะเปิดคอกแต่เช้ากันเลยครับมื้อนี้คอกพ่อวานครับ งัวแม่ ครับผมงัวแม่อย่างงามเลยครับงัวตัวนี้ อ่า ไปส่งบ้าน ดอนซาดครับบ้านดอนซาด ใกล้ๆนี่เองครับบ่ไกล นะครับ แต่เสาเลยมื้อนี้เปิดคอกมันๆแต่เสาเลยครับ บ้านดอนซาด ตำบลห้วยอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ อ่าเตรียมตัวขึ้นรถเรียบร้อยครับผม เฮ้ย มันๆแต่เสาเนาะมื้อนี้ตัวใหญ่ตัวสูง อย่างงามเลยครับอย่างงามเลย คอกงัวพ่อวานมื้อนี้เปิดแต่เช้าเลยเปิดแต่เช้าแล้ว เตรียมตัวรอรับด้วยครับเด้อคุณพ่อทั้งบ้านดอนซาด อ่า เดี๋ยวไปพ่อกันบ้านดอนซาดครับผม มาฮอดละครับ สำหรับงัวแม่สาวนี่ครับผม จากคอกงัวพ่อวานเนาะจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยโดย บ่าวยันครับผมอ่ามาฮอดจอดถึงนะครับมาให้เจ้าของเพิ่นเรียบร้อยแล้วบ้านดอนซาดอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญเฮาครับใกล้ๆนี่เองสำหรับมื้อนี้ นะครับ เออ มาบ้านเจ้าของเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> คุณพ่อ งัวเพิ่นในคอกกันได้คือกันครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เรียบร้อยแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ